สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับทางเพจร้าน Engine Parts นะครับ งานวันนี้นะครับจะเป็นของ Toyota Tiger ครับ เป็นเครื่องตัวนี้จะเป็นเครื่อง สามพัน D4D เป็นตัวนี้จะเป็น Common Rail แล้วนะครับ ปัญหาที่เจอของคันนี้คือลูกค้าบอกว่าเวลาเดินหน้าถอยหลังเนี่ยอาอาการเพลากลางเนี่ยจะมีอาการฟรีเยอะมาก แล้วก็จะดังกึกกักกึกกักอะไรเงี้ยครับซึ่งเขาสันนิษฐานว่าตอนแรกคิดว่าน่าจะเป็นที่เฟืองท้ายหลวมครับ เดี๋ยวเราลองมารื้อดูนะครับว่าปัญหาของมันคืออะไร เดี๋ยวลองมาติดตามชมดูกันนะครับ โอเคครับ หลังจากที่เราเฟืองท้ายหลุดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราเราก็เจอสาเหตุแล้วนะครับว่าซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้เป็นที่อาการเฟืองท้ายหลวมนะครับ เอ่อเฟืองท้ายคันนี้นี่ก่อนหน้านี้ลูกค้าเขาเคยเปลี่ยนมารอบหนึ่งครับเป็นอัตราทด สามจุดห้า นะครับ เอ่อที่เจอเนี่ยก็คือสรุปเป็นที่เสื้อดอกจอกเสียครับมันเสื้อดอกจอกมันสึกเยอะครับก็เลย ไหนๆได้รื้อมาแล้วครับตัดปัญหาใส่เป็น limited slip ไปทีเดียวเลยครับเพราะว่า อ่าพอเป็น limited slip ครับแล้วนะครับพวกเนี่ย มันจะมีสปริงคอยดันเสื้อดอกจอกอยู่ตลอดเวลาครับ ซึ่งอาการหลวมฟรีตรงนั้นก็ ก็จะตัดปัญหาไปเลยครับ คือมันจะไม่ฟรีต่อไปแล้วครับ แล้วก็บวกกับว่าได้ ได้อาการที่ว่าล้อสองข้างหมุนพร้อมกันก็จะเกาะถนนมากขึ้น แล้วก็โอกาสเสียก็ ก็จะน้อยลงครับ ทีนี้จากที่เราเปลี่ยนเรียบร้อยปุ๊บ เราก็จะมาตั้งระยะ กันนะครับ สำหรับท่านลูกค้าที่เจอปัญหาแบบนี้นะครับ สนใจ ใส่เป็น ลิมิเต็ด หรือว่า ต้องการทดรอบเฟืองท้ายอาการรอบเหลือ หรือว่าวิ่งไม่ออกอืดอะไรงี้ก็เชิญปรึกษาได้นะครับ ด้วยความยินดีครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สอง สาม กับ ศูนย์ แปด เก้า ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า หนึ่ง หนึ่ง สี่ นะครับ ยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านนะครับ สุดท้ายก็ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เดี๋ยวเราจะมีคลิปของทางร้านลงให้ดูเรื่อยๆนะครับ ท่านใดสนใจติดต่อสอบถามอะไรก็เชิญนะครับ ขอบคุณมากครับ
เม้นเม้นถาม
ครับ หรือจะคอมเมนต์สอบถามใต้คอมเมนต์ก็ได้นะครับ ยินดีครับ ครับ อยากรู้อะไรก็ติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับ ครับผม ขอบคุณมากครับ